รอบ
พระจะลงโทษอย่างหนักไหม อืม
ว่าทำต่อไป มา พระสงฆ์อยู่ในบ้านก็ตี
โอ้โหนั่น
มีสัตว์
เหรอ ท่านรัตนาครับผมมาหาพี่หมออยู่ไหมครับ
ไม่อยู่
พี่หมอไปไหนครับ
เขาไม่เจอมึงหรอก
พี่พี่หมอเขาไม่จุนเจอผมแล้วเลยครับ เนี่ยผมผมมีธุระจะไปหาพี่หมอครับพี่หมอปลาอยู่ไหมครับ
ไม่ต้องถามกูหรอก
แล้วให้ผมถามใครดีครับป้ารัตนาครับ
ไปถามควาย
<laughs> ถ้าผมถามควายผมจะรู้เรื่องไหมป้ารัตนา
คนอย่างมึงไม่รู้เรื่องมึงควายสัตว์
เหรอ อืม ป้ารัตนาทานข้าวยังครับ
ไม่ต้องถามนะ
อืม
ชีวิตเรายั่งยืนที่สุดเลยพระสงฆ์บอก
พระสงฆ์บอกป้ารัตนาไว้เหรอ
เขาคุคุมกันหมดเลยนะทำพิธีพิสาร
เหรอ
ไม่ใช่เขาก็สับเดี๋ยวผมก็จะตายเร็วนะ
พระสงฆ์ท่านบอกไว้เหรอ
ไปไหนคนก็แอบยิงตาย
ยิงพระสงฆ์เหรอป้ารัตนา
ยิงมึงกระ
หวาย
ปากสกกระเบือ
<laughs> เอ้แต่ป้ารัตนาสวยขึ้นนะผมเห็นในทีวี
ไม่ต้องมาพูด
อ๋อต้องต้องบอกว่าป้ารัตนาขี้เหร่เหรอ
มึงไอ้ขี้หมา
<laughs> เดี๋ยวผมจะฟ้องหมอปลานะ
เดี๋ยวไปฟ้องเลยมาจับมึงพอดีเลยนะ
พี่หมอปลาเหรอ
แน่นอนเลยเขารู้คนนี้เหี้ยเข้ามาในบ้านเนี่ย
<laughs> พี่หมอปลาก็เป็นตำรวจเหรอครับ
พระสงฆ์รู้หมดทุกเรื่องเลยนะ
อืมพระสงฆ์เขารู้เหรอครับ
เขาลำดับชื่อในบ้านที่แท้จริงให้ ให้ตำรวจฟังหมดเลย
อืม ว่าใครเป็นใครเงี้ยเหรอป้ารัตนา
ไม่ต้องถามกู
ให้ผมถามใครอะป้า
มึงไปถามหมาที่
อ้าวถามมา
มึงเป็นหมาไง
เหรอ ป้ารัตนาผมผมจะแจ้งฟ้องหมอปลานะ ผมเป็นลูกชายของของพี่หมอนะ จริงๆผมพัดพรากกันมาจริงๆเนี่ยวันเนี้ย
มึง มึงเนี่ยกูรู้ไอ้ควายดอง
อืมไผ่ดองไปอีกแล้วแล้วคนนั้นคนคนนั้นคนนั้นเป็นไร
มาดำเนินเรื่องในปาก
คน
เขาเฉยเมยนะเขาบริสุทธิ์
คนเนี้ยเหรอโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ปากหมาปากควายปากส้นตีน
มี เอฟ ซี เขาดูอยู่เนี่ยไปว่า เอฟ ซี ได้ไง
เฮ้ยกูไม่ได้พูดถึง เอฟ ซี พูดถึงมึงคนเดียว
เอาละตำรวจอยู่ไหน
เออตามตำรวจไปจับมึงไปเลย
เดี๋ยวบอกพี่โนดนะพี่โนดไม่พูดแบบนี้นะ
พี่โนดพี่ชายในไส้กูก็รู้ตัวดีนะเป็นพยาบาลนะ
ว่าเตยเหลวทำไมต้องทำเหม็นปากเหม็นคอด้วยล่ะ
ก็มึงหน้าหมามาพูดในบ้านกูอ่ะ
เอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์เท่าไหร่เท่าไหร่
กูไม่เอามึงหรอก
มีตังค์นะ เอาไหม
ไอ้สัส
นี่มีรักพระรัตนาแล้ว แล้วเนี่ยพี่โนดคุยกับพี่โนดพี่โนดเขาบอกพระรัตนาไม่ด่าเก่งนะ เฮ้ยสงสัยมาผิดคนแล้วคนนี้น่าจะเป็นรัตนูแล้วมั้ง
เนี่ยดูปากมันพูดสินะ มึงอะไอ้หน้าหมาเลยเนี่ย ไอ้สัตว์หมา
นี่ผมนี่นะผมจะไม่ป้ารัตนาด่านะไม่งั้นผมไม่มีความสุขนะคนอื่นด่าไม่มีความสุขเลยป้ารัตนา เนี่ยเหรอ ไอ้ตัวเล็กคนนี้ชื่ออะไรลูก
มึงไม่ต้องมาสอนกูกันแล้วนะเดี๋ยวมากันแล้วพยาบาลตำรวจ
ออยโดนแล้วออยโดนแล้วออยโดนแล้ว
พี่โนดพาคนมาเยอะเลยนะ พระสงฆ์สั่ง
คนนี้
โทรศัพท์บอกกัน
คนนี้ไม่ใช่ป้ารัตนาดิเลยอะออย
มึงก็มาแต่งเรื่องไอ้ควายดอง
เพราะว่าป้ารัตนาต้องสวยกว่านี้
มึงไงจริงๆมึงก็ไม่ใช่คนบ้านกูหรอก
ผมคนบ้านลาด
ไอ้สัตว์
เอาเรียกผมสมบัติอีก <laughs> ป้ารัตนาพี่หมอเขาบอกว่าเขา
ไม่ต้องมาพี่หมอนะนะ
พี่หมอ
ไอ้สัตว์
เนี่ยผมรู้ว่าป้ารัตนาเป็นหมอเอ้า
อืม
แล้วเป็นพยาบาลที่ดีด้วย
มึงแต่งเรื่องมึงไม่ต้องมาพูดหรอกกูเป็นอะไรในใจของกูมีนะ
และสรุปป้ารัตนาเป็น
กูก็ไม่พูดกับมึงหรอก
ไม่รักแล้วเหรอ
ไม่รักหรอกเกลียดที่เขาใส่เลย
อันนี้โรงพยาบาลเขาส่งให้ผมมาหาป้ารัตนาจะตามตัวกลับไปรักษานะ
มึงไงทิ่มตัวมาไงที่
จริงๆ จริงๆ ผมรักป้ารัตนานะ
ต้องมารักกูเหรอไอ้เหี้ย
จริงๆนะ ป้ารัตนาไม่รักผมแล้วเหรอ
มาพร่ำพูดอย่างนี้เออตลก
เหรอ เอ้ยป้ารัตนาไม่รัก
ศักดินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายรุ่งเดี๋ยวก็บังเกิดแล้วพระสงฆ์เสก คนที่ไม่ใช่ก็ตีนกระทืบ
อืม เหรอ เอ้ยกลุ้มใจจริงๆเลยมาป้ารัตนาไม่รักเลย ป้ารัตนามองใครอยู่อะป้า ป้าโยผมเห็นไอโยมันแอบถ่ายรูปป้าลงไปอะไอโยอะ ทำไมมัน
ทุกคนในบ้านในพระจัดสรรนะใครเป็นยังไงอ่ะ
เหรอ ไอโยมันเอารูปป้าลงไปแล้วโอ้โหแล้วคนแบบไอ้นี่ว่าเยอะมากเลยอะ จริงๆทำไงดีอะ
มึงก็แต่งเรื่องไปเถอะมึงก็จะตาย
แต่งเรื่องอีกแล้วรู้ไปหมดเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบูมมามาถึงเย็นๆนะ โยโดน